สวัสดีสาวๆของ Rabbit ทุกคนนะคะ เจอกับพี่ต่ายในคลิปนี้นะคะ วันนี้ค่ะพี่ต่ายจะมาแนะนำสครับที่เหมาะกับการนำมาขัดรักแร้โดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครที่มีปัญหารักแร้ดำคล้ำเป็นตุ่มเป็นหนังไก่เนี่ยกระต่ายจะบอกเสมอว่าเฮ้ยการขัดบริเวณรักแร้บ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้คนที่เป็นหนังไก่อะค่อยๆดีขึ้นผิวใต้บริเวณรักแร้เนี่ยมันจะค่อยๆเรียบเนียนขึ้นนะคะ รวมถึงขัดผิวบ่อยๆ มันจะทำให้รักแร้ของเราดูขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แต่พี่ต่ายก็จะย้ำตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเลือกสครับนะ แนะนำให้เลือกสครับที่เม็ดเล็กเนียนๆละเอียดละเอียดไม่บาดผิวนะคะ เพราะว่าผิวใต้รักแร้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่แบบค่อนข้างที่จะอ่อนโยนนิดนึงอ่ะ เออ ถ้าสมมติว่าเอาเม็ดสครับที่มันหยาบๆมาขัดผิวเนี่ย มันจะทำให้ผิวบริเวณรักแร้ของเราเนี่ยมันระคายเคือง แล้วมันก็จะแสบผิวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต่ายก็เลยรวบรวมสครับที่เหมาะกับการเอามาขัดรักแร้โดยเฉพาะเลยค่ะ ซึ่งเป็นสครับที่หาซื้อง่ายถูกและดีนะคะ ราคาไม่แพงเนี่ย ตัวแรกจะเป็นของ Royal Beauty นะคะ แล้วก็จะเป็นของนามิค่ะ มีนามิแล้วก็จะมีสมูทโต๊ะด้วยนะคะ ซึ่งทั้งสามซองนี้บอกเลยว่าเหมาะแก่การเอามาขัดรักแร้ที่สุดเลย เม็ดสครับจะเล็กเนียนละเอียดไม่บาดผิวไม่แสบผิวเวลาที่เราขัดรักแร้นะคะ แต่อย่างอ่ะด้วยความที่ชอบพี่ต่ายชอบขัดตัวเนาะ ชอบขัดตัวชอบขัดทั้งตัวชอบขัดหมดเลย แต่ถ้าเป็นอ่ะเกลือขัดผิวแบบนี้ทุกคนที่มันเป็นเม็ดๆแบบเนี้ย ไม่แนะนำเพราะว่าพี่ต่ายลองแล้วมันแสบ มันแสบ ถ้าเอามาขัดรักแร้แสบ หรือว่าจะเป็นสครับที่พี่ต่ายใช้บ่อยๆของเอบอนเน่ตัวนี้ก็ไม่เหมาะกับการเอามาขัดรักแร้เท่าไหร่นะคะ ขัดขัดไปรู้สึกว่าเอ้ยมันมันจะแสบๆผิวนิดนึงนะคะ แต่ถ้าขัดตัวเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ดีมาก แต่ถ้าขัดรักแร้ไม่แนะนำค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวทีนี้มาดูเนื้อสัมผัสกันแต่ละตัวเลยนะคะ ว่าเขาจะเล็กเนียนละเอียดขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะตัวนี้จะเป็นสครับของ Royal Beauty นะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ในบรรดาที่ต่ายใช้เนี่ย เป็นสครับที่ เล็ก สครับเม็ดเล็ก เนียนละเอียดนะคะ แล้วก็คือเวลาที่เราขัดรักแร้ไปทุกคน บอกเลยว่าสบายผิวบริเวณรักแร้มากนะคะ ตัวนี้คือเล็กเนียนละเอียดนะคะ แถมขัดบ่อยๆ ช่วยทำให้รักแร้ของเราเนี่ยเรียบเนียนขึ้น แล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะมีความกลิ่นหอมมะขามด้วยนะ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่พี่ต่ายใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะ ใช้ดีมากนะคะ Royal Beauty ค่ะ ตัวโปรดตัวที่สองนะคะ จะเป็นสครับกาแฟของสมูทโต๊ะนะคะ ตัวนี้เม็ดสครับเขาจะใหญ่กว่าไอตัวเมื่อกี้อยู่นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยเท่านั้นเอง นี่เม็ดสครับก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีความแบบ หอมกาแฟมาก เนี่ย หอมกาแฟมากๆเลย แล้วเวลาที่เราขัดไปทุกคนคือมันสบายผิวบริเวณรักแร้สุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นแบบหอมๆ อันนี้คือเม็ดสครับเล็กเนียนละเอียดไม่บาดผิวใช้ดีอีกตัวหนึ่งนะคะ จากสมุตโตะค่ะ ซองสุดท้ายนะคะสำหรับสครับขัดผิวของนามินะคะ ทุกคนตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้บ่อยมากๆ เม็ดสครับเนียนละเอียดไม่บาดผิวค่ะ แล้วก็จะมีความ หอม หอมกลิ่นส้มเห็นไหมทุกคนคือมันเนียนมาก เวลาที่เราขัดรักแร้ไปบอกเลยว่าไม่บาดผิวนะคะ กลิ่นก็จะมีความกลิ่นหอมๆ จริงๆขัดทุกวันก็ได้นะ ถ้ามีเวลา ดูคลิปนี้แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่กำลังมองหาสครับเล็กๆ เนียนๆละเอียดมาขัดรักแร้นะคะ ทุกคนหมั่นสครับบ่อยๆ ต่ายบอกเลยว่ารักแร้ของเราดูขาวกระจ่างใสขึ้นแน่นอนแถมยังช่วยลดหนังไก่อีกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว ถ้าชอบคลิปของพี่ต่ายนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ